คิดถึงน้องเน็บไหม คิดถึงครับ อย่าลืมส่งสายส้มมาด้วยนะเวลาไอเราขึ้นไลฟ์มันจะแจ้งเตือนนะครับทุกคน เฮียเล่าตอนแผ่นดินไหวหน่อยกล้าอยู่ด้วยหรือเปล่า ตั้งแต่คบเด็กหน้าก็เด็กลงไอแผ่นดินไหวเนี่ยมันก็ ไม่ได้เป็นเรื่องตลกเท่าไหร่แต่ว่าก็เป็นเรื่องแปลกๆเพราะผมอะ ไลฟ์กับพวกคุณอะจนถึงเจ็ดโมงเช้าทุกวันเว้ย แล้ววันนั้นอะวันที่แผ่นดินไหวอะผมก็หลับ ผมหลับแผ่นดินจะไหวเหี้ยอะไรกูไม่รู้เรื่อง แล้วกูก็ตื่นมาตอนประมาณสักบ่ายสอง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่แผ่นดินอะมันไหวเสร็จแล้วมันกำลังหยุด มันกำลังหยุด กูก็ออกมาจากห้องนอนกูก็เรียกเด็กสาวๆขอกาแฟหน่อย แม่งเงียบบ้านกูเหมือนบ้านล้าง ไม่มีใครอยู่ในบ้านกูสักคน กูก็เชี่ยแม่งไปไหนกันวะ กูก็เลยเปิด ผ้าม่านแล้วกูก็มองไปที่สนามหญ้าตรงสระว่ายน้ำแม่บ้านทุกคนแม่งนั่งอยู่อยู่ที่สนามหญ้า นึกออกป่ะ กูก็อ่ะมันออกไปทำอะไรวะกูก็พลิกโทรศัพท์กู ขึ้นมา กูก็ดูข้อความโอ้โหมีคนส่งข้อความให้กูอ่ะสามสิบกว่าข้อความ กูเปิดข้อความแรกเลย มีคนส่งมาบอกว่า พี่แผ่นดินไหวรุนแรงมากระวังตัวด้วยนะ ข้อความแรกนะกูก็ตอบกลับไป มึงประสาทเหรอ นะคือตอนนั้นอะกำลัง อารมณ์เสียที่แม่บ้านไม่มีใครอยู่ในบ้านแล้วก็คิดว่าเขาออกไปนั่งเล่นอะไรกันข้างนอก แล้วมาเจอข้อความกวนตีนอีก บอกแผ่นดินไหวระวังตัวนะแบบมึงมาตลกกับกูแต่เช้าเนี่ย กูว่าด่าแม่งมึงประสาทเหรอฮะ ไม่มีอะไรจะพูดเหรอ แม่งส่งข้อความตอบกลับมา ตึกถล่มเลยนะเฮียไอ้เฮียดิมึงบ้าแล้ว มึงคิดว่ากูอยู่โยโกฮาม่าไง ฮะ มึงมึงเล่นมุกแรงมึงเนี่ย มึงคิดว่ากูอยู่ญี่ปุ่นเหรอ ตึกถล่ม ก็ช่างแม่งไม่ก็เลยไม่คุยกับมัน ก็เลยไม่คุยกับไอ้แชทไลน์นั้นเสร็จปั๊บเดินเปิดประตูออกไป ก็ถามสาวๆว่า ออกไปทำอะไรกันข้างนอก สาวๆก็ตะโกนมาพร้อมกันเลยแผ่นดินไหวก็เฮียอย่าอยู่ในบ้าน ทีนี้กูเริ่มอะ จริงหรือ มันไหวขนาดพวกมึงต้องออกไปข้างนอกเลยหรือ แล้วทุกคนก็วิ่งเข้ามาในบ้านแล้วบอกจริงเฮียเปิดโหนกระแสดูเร็วเปิดโหนกระแสดูเร็ว ก็อ่าก็ขึ้นเข้ามาในบ้านเปิดเปิดดูเปิดเริ่มเข้า TikTok ก็เห็น feed ละที่แบบว่า มีเอ่อเหตุการณ์ที่แบบสูญเสียนะก็มีตึกถล่มลงมาอะไรอย่างนี้ กูก็เริ่มแบบ มองหน้าแม่บ้านมีสี่ห้าคนใช่ไหมกูมองหน้าหมดทุกคนเลย ถามจริงๆอะ มันแผ่นไหวจนถล่มแบบเนี้ย ไม่มีใครคิดจะปลุกกูเลยไง ไม่มีใครมาเรียกกูสักคนไง ฮะ ถ้าไฟไหม้มึงจะปล่อยกูนอนปิ้งย่างนั้นเลย บอกโอกาสหน้า เรียกผมด้วยนะครับ นึกออกไหม ไม่ไทก้าเนี่ยอยู่โรงเรียนนะครับไทก้าเขาอยู่โรงเรียนผมก็เลยไม่ได้เป็นห่วงอะไร นะครับ แม่บ้านได้ออกไปนั่ง ปูเสื่อจับเข่าอยู่นอกสนามหญ้า ทิ้งกูนอน ตากแอร์อยู่ แม่บ้านก็ขำดิเพราะว่าพี่สนิทกับแม่บ้าน แม่บ้านก็จะขำขี้ขี้คัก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  ขำกบเกลื่อนสัตว์ นี่เป็นเรื่องแผ่นดินไหวนะครับเฮียไม่อาบน้ำมากี่วันเอออย่าไปบอกใครนะ อย่าไปบอกเนปจูนนะ เนปจูนนี่เป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่แบบตัวเองขี้เกียจอาบน้ำแต่ชอบเรียกให้คนอื่นไปอาบน้ำอะ มาแผ่นดินไหวรู้จักน้องเนปหรือยัง น่าจะคุยกันผ่านๆใน ใน TikTok นะตอนนั้น น่าจะประมาณนั้น บายแล้วไข่เปลี่ยนสีแล้วนะคะเฮีย น้ำเสาวรสบอกอาบเถอะค่ะเฮียตั้งแต่วันเสาร์ เออว่ะไอ้เฮียตั้งแต่วันเสาร์ มีหน้าแม่งนอนคันทั้งคืน นี่คนนี้รู้จริงดารีรัตน์ถึงเฮียจะไม่อาบน้ำแต่ก็ดูหล่อเหมือนอาบน้ำวันละสิบรอบชอบ keyword นี้มาก ชอบ keyword นี้มาก เดี๋ยวผมจะยก weight จะอาบน้ำทำไม คุณเข้าใจเหตุผลไหม คนยก weight จะอาบน้ำทำไมทำไมไม่อาบน้ำหลังยก weight แล้ว ใช่ป่ะ อืม อาบน้ำเลยเฮียเดี๋ยวเด็กไม่รัก เฮียคุยกับน้องเน็บนานยัง นานยัง ต้องถามคุณออฟครับครั้งแรกที่คุยก็คือ ที่มันอยู่ในฟีดเลยเน็บใส่เชิ้ตสีฟ้าพี่ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวหล่อๆ เฮียออกกำลังกายทุกวันไม่อาบน้ำเลยเหรอเอ้า ดีกว่าคนอาบน้ำทุกวันแล้วไม่ออกกำลังกายป่ะ เอ๊ะกูพูดอะไรวะฟังดูงงๆแต่ดูดี <laughs> ฟังดูงงๆแต่เหมือนดูดีนะ ทำไม ฟังทันหรือเปล่า เออเมื่อคืนนอนคันยิบยับเลย เฮียไม่ตายใหม่ของแท้แปลว่าอะไรอ่ะ กลิ่นออกอะไรเราผมมีโคโรน กล้าฉลาดได้ปลานี่เอง รีวิวเล็บหน่อยเหรอ ไทก้าจัมโบ้พลังบวกเชิงลบ เล็บก็ มี พลุพลุเนปจูนอยู่ที่นิ้วนางครับ แล้วผมเป็นคนชอบสีสี ก็เลยให้เลือกไอ้ลายเป็น art art นะครับเป็น art art แต่ข้างนี้จะเยอะหน่อยข้างนี้จะมีสายฟ้าของพี่ด้วย แต่ผมมาดูละ ผมไม่เหมาะกับสีแดง ดูแล้วเหมือนเจ๊ คราวหน้าเอาเป็นดำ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 ขาวๆดีกว่า ดูเฮียชนจอกับสาวๆมาทุกคนน้องเนปจูนดูสวยดูแพงมากกว่าทุกคนเฮียตาถึงจริงๆน้องเจนรัตดา ขอบคุณครับ เป็นก็บอกว่าเป็น เป็นเจ้เหรอ เฮียเคยไปร้านตัดฮามอยไหมโห ไม่มี รุ่นนี้เน้นถอน ชอบความ ชอบความเจ็บปวด ให้รีวิวน้องเน็บเหรอครับผม รีวิวยังไงดี ก็น่าจะเคยก็น่าจะรู้กันหมดแล้วนะ ยังไม่ล่วงยังไม่ล่วง แค่งอกงอกเฉย โอ้ยอันนี้ก็เวอร์ไป เรื่องยกขายังไม่ได้คำตอบเลย โคตรฮา โอ้ยถ้าถึงขนาดว่าตรงนั้นงอกนี่คือ เราต้องอายุเท่าไหร่แล้ววะ แต่ผมเคยได้ยินนะว่ามันถึงเวลามันจะเปลี่ยนสี มีใครที่เริ่มเปลี่ยนสีแล้วบ้างครับ อันนี้ยิ่งกว่าสิบแปดบวกอีก กลับมามีแพลนลูกคนที่สองไหมครับ เอ่อ ผมก็อยากมีนะครับผม มารอก่อนนะครับ คุณอ้ำบอกมันจะออกน้ำตาลทองเหรออ๋อเหรอพอเราเริ่มแก่มันจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีฝรั่งเหรอ คุณธนากรบอกผมอายุสามสิบสี่ขาวล่างแล้ว พูดจริงดิ ผมสี่สิบหกนี่ยังยังยังโอเคอยู่นะ ยังปกติอยู่นะ น้องนิ่มบอกมีสองเส้นไว้ เขาบอกว่าไลโอต้องเข้า ของของพี่หนุ่มก็ไว้ยอมผมไม่ใช่เหรอเหี้ย เอาของเขายอมที่อื่นไม่ได้